คนนี้นะครับผมคาริม adeyemi นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานเพิ่มเติมจากคริสเตนฟอลนะครับผมแล้วก็ฟาริออนเพตเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีนะครับผมจริงๆเนี่ยก็เป็นฝั่งของเยอรมันล้วนๆเลยนะครับผมคริสเตนฟอลพูดว่ายังไงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการดึงนะครับผมคาริม adeyemi ของดอร์ทมุนด์นะซึ่งมีสัญญาจนถึงปี 2027 นะครับผมและเชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อกับ adeyemi แล้วนะและต้องการจะให้เขาเนี่ยมาเล่นที่เกาะอังกฤษนะครับผมและมีแผนที่จะเจรจาระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์กำลังจะเกิดขึ้นนะดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการราคาอยู่ที่ประมาณนะครับผม 25 ล้านปอนด์นะหรือประมาณ 30 ล้านยูโรนะครับผมและยูเว่เนี่ยก็ให้ความสนใจ adeyemi อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมต่อกัน กับฟาริออนเพตเทนเบิร์กนะครับผมของสกายเยอรมนีนะครับผมแล้วก็ฟิลิปไฮส์นะครับผมมีการบอกว่าเชลซีนะครับผมมี adeyemi เนี่ยอยู่ใน list เป้าหมายนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังไม่มีการพูดคุยกับเอเย่นอย่างชัดเจนนะครับผมและแน่นอนดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่มีการพูดคุยด้วยเหมือนกัน ซึ่งมีการติดต่อกันอย่างไม่เป็นทางการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไป ยังไม่มีการตกลงอะไรในเวลานี้นะครับผมทุกอย่างเนี่ยอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับผมและถ้ากรณีที่ว่า adeyemi เนี่ยย้าย